OverTopup บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง แอล แอล พี ซี แอล แอล Wild Rift รวมไปถึง tft ก็มีเช่นกันครับ ถ้าน้องหนูๆอยากเติมไปสุ่ม Little Legend หรือบอร์ดสวยๆ ในราคาถูก อย่าลืมไปเติม OverTopup กันนะครับ เติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัย ต้อง OverTopup นะครับน้องๆ เผื่อไม่ชัวร์ห้า ดูได้บอกว่าห้าบาทหรือเจ็ดบาท พี เอ็กซ์ ห้าบาทครับ มั่นใจครับ เจ็ดบาทมีแค่นี้ครับ ตัวเจ็ดบาทครับ นี่ครับ ตัวเจ็ดบาทมีแค่นี้ครับ ที เอ็กซ์ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดบาทครับ ลัมเบิลออกหน่อยลัมเบิลออกหน่อยลัมเบิลออกหน่อยเหอะโอ้ยโอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยอะตั้งแต่เซตนี้มาไม่เคยได้เล่นลัมเบิลสักครั้งในชีวิตเลยอะ ขอเป็นสักครั้งในชีวิตให้พ่อแม่ภูมิใจได้ปะ ขอเป็นสักครั้งที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ปะกับการเล่นอัพเมนต์ลัมเบิลน่ะ หรือไม่ได้ หรือว่าพ่อแม่ไม่เคยภูมิใจในตัวฉัน I don't care จำได้ไหมว่าผมเคยอยากเล่นอะไรจำที่ผมเคยพูดได้ปะผมเคยอยากเล่นอะไร ใช่ครับ บาทยอร์เดนครับ นะครับอยากเล่นบาทยอร์เดนครับ มึงจะให้โคกกูไหม หืม ถ้าผมมั่นใจว่าผมเล่นได้ ถ้าเกมมันไม่หนักหนาเกิน แต่ปัญหาเกมนี้จนชิบหายเลยว่ะแบบจนจนน่ะ เข้าใจคำว่าจนจนปะ แต่ผมไม่สนอยู่แล้วว่าเราแคปบอร์ดเวลหกอยู่แล้ว แอปแคปบอร์ดเวลหกอยู่แล้ว
Hero likes me.
ปัญหาคือยังไงก็ต้องทำ spark ถูกป่ะ spark เพราะว่าไอ้เหี้ย เหี้ยปัญหาบอร์ดยอร์เดนไม่ไม่มีตัวแม่งไม่มีตัวใส่ไอ้เหี้ยนั่นดีๆยกเว้นซิก กลัวตังค์ไม่พอซื้อว่ะยอร์เดนแม่งเต็มนี่เลยว่ะ
Hope the hero likes me.
หนึ่ง โอ้โห ไม่พอซื้อแล้วเนี่ย อ๋อ
What do you call it?
ขนาดผมถึงอยากเล่นห้องที่มันแจกสเปดก่อนเพราะว่าแม่ง คือมันไปยากอ่ะไอ้เหี้ยเงินปัญหาก็มีเรื่องเงินอีกชีวิต โจรอีก ดาบล้นอีกแล้วหรือก็ต้องเล่นทริสเนี่ย ไอ้สองตัวนี้เล่นอยู่แล้วเพราะทำสามดาว ไอ้ตัวนี้เล่น เจ็ดแล้วโอเคเคนเล่นมา จนน่ะ แน่นอนจนอยู่แล้วไอ้เหี้ย เล่นบาทอ่ะ ตัวนี้ไม่ซื้อแล้วกันนะ หรือเราทำแค่สองดาวตัวนี้แล้วก็ fast เวลไปเลยวะ fast ไปเล่นแปดแล้วก็ทำสามดาวตัวอื่นทีหลังวะ แต่แม่งใจนี่ไปเปล่าวะ บอกมันจะ weak ไปเปล่าวะ หรือจริง ไม่ยังไงเราต้อง roll หกเพื่อหาบาทสามเปล่าวะ ใช่แต่ถ้าบาทสามเราก็ fast เวลเลยปะ ใช่ใช่ใช่โอเค ไปหก แล้วก็โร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 หยิบ econ เท่านั้นหยิบ econ หยิบ econ หยิบ econ ไม่ไหวจนแล้วไม่มีตังค์แล้ว อยู่ด้วยตัวที่หกเล่นอะไรวะระหว่าง แต่มีดาบอะเล่นทริปปะ น่าเล่นทริปปะวะอืม
Clouds your judgment, Master Cannon.
โอ้เกือบ win streak ด้วยนะเนี่ย เกือบ win streak ด้วยนะ เศร้าอ่ะเกือบ win streak ด้วย ถ้าไม่ได้เป็นลัมเบิลมันมันไม่ได้แล้วดิครับ หมายถึงถ้าได้ลัมเบิลผมก็เล่นบาทไม่ได้ครับผมก็เล่นลัมเบิลธรรมดาครับ ผมก็เล่นบาทได้ไม่ได้งงปะ ผมคิดว่า รอดู item อะแต่จริงนะว่าถ้าสอบตัวที่สามดาวเราก็ทำสามดาวตัวอื่นง่ายขึ้นเยอะเหมือนกันปะ ถูกปะ ไม่ตอนนี้สามสองสิ่งผมอยากได้ที่สุดคือ Y Growth ถูกปะ Y Growth จบเลย Wet Dream โอ้ยแต่เชื่อ Y Growth ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นกูรู้ตังกูไม่มีเว้ย ไอ้ตังกูก็ไม่มีอะแต่มันออกได้แค่สามสองเอา Y Growth ถูกปะ Y Growth แม่ง Wet Dream จัดเลยแต่เงินไม่มีครับพี่ชาย ของบาทค่อยหานะ ตอนนี้ทำ econ ก่อน อะไรเจ็ด เจ็ด ไม่ใช่มีแวววอยตาปะเนี่ย อุ้ยแคทอุ้ย timing แคทดีจัดอะแคทตอนโดนตันพอดี เราไปหก turn หน้าไหมอะถ้าไป turn หน้าก็เก็บ Oh my god thank god is this game fucking over โลห้าก่อนถูกปะแล้วค่อยกดเวลหก ทีเดียว
Me ground,
ปุ๊บ
Master Cannon.
ไอ้เหี้ยมันโอเวอร์ยังวะโลกูได้เมลิโลที่ดีที่สุดในยุค กูได้เมลิโลที่ดีที่สุดในยุคโลเลยเพราะว่า เฮ้ยผมไม่ได้เล่นลูลูในบอร์ดใช่ไหมเมื่อกี้ ที่แต่ตัวสองตัวนี้มันแพ้ไอ้เหี้ย ไม่พอไอ้สัตว์ อ๋อ เธอหน้าฮิตตัวหนึ่งแน่นอนถูกปะไม่ว่าจะตัวนี้สองไอ้ตัวนี้เป็นสองตัวนี้แบบเออ ลองละ ย่า แต่ไปแก้ไออันกลางก็ดีนะเว้ยผมพูดตรงๆนะเว้ยเกมนี้แม่งได้ได้ไอคอนอันไหนก็ดีหมดอ่ะผมคือผมมั่นใจมากว่าเล่นได้เว้ยผมแค่ไม่มี spot ไปเว้ยไอคอมเชียน่ะ ผมแค่ไม่มี spot ไปเว้ย เรียบร้อย มาหนึ่ง บาทมึงไม่สองให้กูหน่อยหรอ ที่ลงเมื่อไหร่กูจะได้บาทสามอ่ะดังนั้นอ่ะ ผมบาทสองก่อนกูดิกูมีจำนวนยิงเพิ่มแล้วแต่กูยังยิงไม่กูยิงไม่แรงเพราะกูหนึ่งดาวพี่ ไอ้คิดดูนะเว้ยผมแพ้ผมแพ้แค่ไฟตอนสองห้าตอนเนี้ยผมแพ้แค่ตอนสองห้าตอนต้นเกมอ่ะ ผมแพ้แค่ตอนต้นเกมอ่ะเพราะผมเวลสี่ เอาจริงนะตัวเฮียอะไรก็ได้ละมั้งผมว่านะไม่สนแล้วตัวเฮียอะไรก็ได้ขอแค่ขอแค่มันฮิตสามดาวปะ นาทีโมมาก่อนก็ไปอ่ะ ผมบาขอแค่บาทสองก่อนเพื่อน ห้าโรฟรีโอเค
Witness the strength of Noxus.
ใช่มันโลได้นะอ๋อโลเหอะบาทสอง ฮัลโหลสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในศาสตร์หายากมากมั้งเฮีย เมื่อหน้ามันคือเวลของตัวนี้เว้ย เดี๋ยวกูอยาก โอ้แน่นหน้าอกจริงว่ะ ดูผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้คนนี้ ก่อนอันนี้ผมแพ้คนนี้คนเดียวตอนตอนสองห้าที่ ที เอฟ สอง ผมมั่นใจเล่นบาทบอร์ดนี้แม่งก็สามดาวทั้งบอร์ดได้เอ้ย late game อ่ะ รอแป๊บ สี่ร้อยหกห้าแล้วเหรอเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อชนะสลับแพ้ปะ ชนะสลับแพ้ยังไงถ้าทำได้ต้นเกมเนี่ยแม่งก็ การันตีหกร้อยกว่า เวสสุดโกงครับที่ผมไม่เคยเล่นและทำได้ครับไอ้ชนะสลับแพ้น่ะ ผมแค่ผมสนแค่บาทสามหนูปะคือถ้ามันฮิตหมดไอ้เหี้ย late game จะออกแต่ทิตาน่ามันก็มีแต่ว่าก็โอกาสออกตัวอื่นได้ด้วยหรือวะแต่แบบทิตาน่าไอ้เหี้ย เหี้ยทำทิตาน่าสามไม่เอาอะเล่นเล่นเล่น ไม่เล่นฟิตก็ได้ปะ เออว่ะแล้วไม่เล่นฟิตก็ได้นะเว้ย อ๋อให้มันมาก่อนแล้วนะ ดูโลฟรีผมดิไอ้เหี้ยดูโลฟรีผมดิ เหี้ยเล่นวาโลน้อยสัส โอ้ผมเล่นทริตเดอร์ว่ะเอา buff เอา buff ให้นี่ว่ะ buff ให้ตัวเองกับ กับไอ้นี่ว่ะ เธอหน้าฮิตเธอหน้าต้องฮิตได้ละฮัลโหลพี่เธอหน้าผมต้องฮิตได้ละ ไม่แต่ถ้าฮิตบทฟิตเราก็สามได้นะเว้ย ขอ combat ขอ combat เอ่อ ดูดีสุด บาทสามเมื่อไหร่กดเวลเมื่อนั้น บาทสามเมื่อไหร่กดเวลเมื่อนั้น สูตรกูเอง ไม่ได้คิด ไม่มีใครคิด กูคิดเอง เพราะเดี๋ยวมันฮิตอยู่แล้วตัวพวกนี้ โลหกเพื่อหาบาทสามเดี๋ยวตัวอื่นมันฮิตเอง ได้เท่าไหร่ครับ stage สองได้สองร้อยห้าสิบป่าวะ ไม่ใช่ดิ ได้เท่าไหร่วะ อืม จำได้ว่าสองร้อยกว่านะแต่ผมไม่เท่าไหร่จำไม่ได้เท่าไหร่วะ แต่ stage สามสองร้อยแปดสิบ คิดหมดมีมีกี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ครับ ตอนนี้มีสิบตัวครับ เชื่อจริงเชื่อผมว่ายังไงก็ต้องเล่นฟิตสามว่ะ เกมนี้โอกาสฟิตสามแม่งทำได้โคตรเยอะเลยถูกปะยอร์เดนกับไอ้เนี่ย ตอนตอนนี้ต้องรีบไปแปดก่อนโอ้หรือผมทำที่นี่แล้วไวเบนวะ ทำที่นี่ไวเบนวะ ถ้าทำแล้วไวเบน <laughs> กูฟิตสามแน่นอนเนี่ย stage หกอะ ต้องเล่น แต่ฟิตเก็บปะ ไม่ฟิตเก็บเนาะเราเล่นเวลแปด อ๋อแต่ stage ไม่ทำงานใช่ครับ เป็นสองทำอะไรได้ครับ ถ้าตัวในบอร์ดเราเรา roll hit ตัวที่มันเป็นตัวเดียวกับตัวในบอร์ดเราจะได้สอง roll ฟรีครับ When I say this comp is playable is playable bro ไอ้เหี้ย trust me สัตว์ แค่มึงต้องมี spot ไปพูดตลอด ไอ้เหี้ยกูพยายามหา spot มาตั้งแต่ patch ที่แล้ว แต่กู high roll augment นี้ด้วย แต่คือถ้าเป็นห้องไรซ์มันก็คงง่ายกว่านี้ อย่างที่ผมบอกถ้าไรซ์ได้ออเดอร์ผมพร้อมไปตลอดไอ้เหี้ยแต่มันไม่เคยได้ครับ เจอห้องไรซ์ยังไม่เจอเลย คิดได้ยังพี่ เอาจริงนะเกมนี้ปะยังไง ถ้าเกมนี้ฟิตไม่สามเกมนี้คือ roll roll ผมพูดแค่นี้เลย ถ้าเกมนี้ผมฟิตสามไม่ได้เกมนี้ roll roll เกมนี้ดวงดวงไม่ดี เกมนี้ไงก็ดวงสวย ถ้าเกมนี้ฟิตไม่สาม คิดสภาพผมบีออนอะ roll ผมไปเลเวลแปดกิโลผมแพ้ผมบาดแพ้ผมได้กี่ roll คือแบบ ไอ้เหี้ยถ้าเกมนี้ฟิตไม่สามแม่ง roll roll จริง แต่มีคนเล่นโจรสลัดอยู่ไหม ก็ต้องรอโจรสลัดไป โอ้โหเฮีย cast เดียว เมื่อกี้แค่ cast เดียวใช่ปะ เมื่อกี้ cast เดียวเลยใช่ปะยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยสิบเอ็ดตัว อยู่บ้านใช่ครับ ใช่ครับก็รอฟิตขายหรือฟิตไม่เล่นครับ แต่คือถ้าถ้าไม่ถ้าฟิตเขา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 เลิกเล่นฟิตไอ้เชี่ยยังไงก็ยังไงก็นั่นแน่นอนไอ้เชี่ยผมมั่นใจ ไม่เรื่องเรื่องของเขาเอาเรื่องของเราก่อน โอ้ ไม่ในเกมเนี้ยผมลืมไปเลยว่ามีบล็อกผมไม่น่าที่หนึ่งหรอกถ้าฟิตไม่สามถูกปะ ไม่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ อ๋อเฮียบอมดูด projectile ศาสตร์เมื่อกี้ รวมบอมดูด projectile ไม่แล้วเขา cash out อย่างไวผมว่าผมมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ win out อยู่มั้ง misplay กู misplay กู misplay กูลบสองโลโอ้เชี่ยกูลืม misplay สัส เออเมื่อก่อนที่น่าเดินนะตอนนี้ดูดีจัด ไม่เป็นไรครับเรียกว่าดวงดีไหมผมก็ไม่ได้คิดว่า ดูไม่คิดว่าเกมนี้ถือว่าดวงดีนะฮะ เพราะผมก็ ตัดสินใจดีด้วย โอ้แต่ผมลบสองโลเมื่อกี้ แล้วกูก็ไม่ได้อีกหรอกเจาะเวทนะ อย่ากลับเป็นโค้ก หนักอยู่ดี ต้องดีคอไหมเนี่ย ไม่น่า จริงรอรอมัน drop item ไปนะแค่แต่อย่าเลย ชาติหนึ่ง ดูบาทตีดิโคตรไวอ่ะ เพราะอะไรเฮียเพราะยอร์เดนสามดาว buff ครับไอ้เฮีย คือทุกอย่างมันคือมันออกแบบมาให้เล่นด้วยกันอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเฮีย dev มันคิดยังไงเฮียแต่แค่อ่านก็ dev มันออกแบบให้มันเล่นด้วยกันอยู่แล้วเปล่าวะอาเมนแบบเนี้ย ไม่ได้ดิการไอ้เชี่ย combo สองนะ คนเล่นฟิตอยู่ไหนเขาออกแล้วนะถูกป่ะแต่เขาแค่ยังไม่ได้เล่น แต่เขาเหมือนจะรู้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาดูเราอยู่หรือเปล่าแต่เหมือนเขาจะรู้นะว่าผมจะทำฟิตสามหรือเปล่าเขาเลยยังไม่ขาย ทุกอย่างมันออกแบบมาเล่นด้วยกันอะ โบนัสร้อยอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย attack speed ร้อยสามสิบเปอร์ข่าวถามจริงไอ้เหี้ยบาท มันจะไม่เก่งยังไงวะไอ้เหี้ยถ้าเรามี stat ยอร์เดน เรามี augment reroll หรือ augment econ ที่ช่วยฮิตอะผมคิดดูนะเว้ยดูอ่ะผมอธิบายผมอธิบาย ความ synergy ของบาร์กับยอร์เดนไอ้เหี้ยชนะได้ตัวสุ่มตัวได้แล้วตัวแม่ง on board แบบว่ามีโอกาสได้ตัว on board แพ้ได้ reroll แล้วก็มีตัวอื่นสามดาวได้โบนัสมีฟแล้วยอร์เดน buff ตัวเองได้โบนัสตัวเองได้โบนัสยอร์เดนสองเท่า ทุกอย่างมันคือแบบทุกอย่างมัน synergy กันเองหมดเลย ยิงแคทหนึ่งสามแปดทำไมเบาจังวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็เคยเป็นช็อตแบบเนี้ยฉันก็เคยเป็นที่อยู่ดี ที่อยู่ดีที่นี่ก็เดินแหลมมาโดนอ่ะเป็นอย่างบ่อยเลยพี่ชาย เป็นโคตรบ่อยเลย นี่ผมยังไม่มี trait นะนะ trait กูไม่มีนะไม่มีนะเว้ย แต่ต้องเกมโคตรจนแต่แรกมากับโรวินได้ นะครับฟิต ยี่สิบสี่โลกูจะมีฟิตสามอ่ะฟิตหกตัวหกสี่ยี่สิบสี่กูต้องมีขั้นต่ำยี่สิบสี่บาทกูถึงจะหาฟิตสามโดยที่ไม่เสีย econ โอเค ชิบหายกูโดนอ้อมไปนะ โอ้โหชิบหาย position พังแต่ไม่เป็นไรวะคือมึงไงมันก็ one shot อีกที่นี่ได้อยู่อยู่แล้ว บอร์ดนี้มันโอ้แต่บอร์ดนี้มัน cap เกินว่ะ บาทเอาหน่อย เดี๋ยว มีทำไม่ได้ครับมีก็คือตัวที่มันป่าครับยิ่งมีมีเยอะก็ป่าเยอะครับ ออกแต่ฟิตแล้ว ไม่ปั่นนะผมว่าผมทำทิศสามเลยถ้าผมทำทิศสามการันตีออกฟิตถูกปะ กี่บาทเองวะ เก็บแล้วเก็บแล้วอะไม่รู้อะเกมนี้เกมนี้ผมเหลือเจ็ดเอ็ดอะฟิตไม่สามเกมหมาครับ ฟิตมึงไม่สามมึงเกมหมาครับไอ้เหี้ย แน่นอนครับเกมหมาครับ เก็บทิศรอแล้วด้วยอ่ะ เราไม่มีทำเราไม่จำเป็นต้องไปเก้าเพื่อมานั่งหาซิกด้วย อือหืออือหืออือหือดูบาปผมดิ เฮียเดี๋ยวผมจะ เฮียหรือเราโลฟิตเองไปเลยวะ เฮียแต่ทริกก็สิบกว่าบาทเองปะ เฮียยังไงกูก็ควรจะฮิตล้านเปอร์เซ็นต์น่ะแบบถ้าเลื่อนขนาดนี้โลขนาดเนี้ย กูมีโลหกสิบ กูมีเกินเหมือนกูมีเกินร้อยกว่าบาทตอนเนี้ย แล้วถ้ากูไอ้ที่ที่สามกูสามารถการันตีฟิตได้ด้วย ไม่ได้มาฟิตหรอกูข้ามฟิตเปล่าวะไม่ได้มาฟิต This game just bad bro. This game is just bad bro. เฮ้ยเฮียอะไรโลโคตรเยอะฟิตกูเจอแค่เนี้ย โอ้ยเขาไม่ได้โฮฟิตเพื่อน เขาไม่ได้โฮฟิตเว้ยเพื่อน ผมโลค่าไหมผมโลค่าไหมไอ้เหี้ยหกสิบบาทกูโลศูนย์ฟิตคือมันคือเหี้ยอะไรวะ ต้องเอาโลไหมเนี่ยกูแพ้อยู่แล้วปะวะ แล้วเกมนี้กูไม่มีเทรดกูเลยเล่นเกมไม่ได้เหี้ย ทุเรศอ่ะคือมันทุเรศอ่ะ คือหน้าผมต้องออินถูกปะรีบหายที่สามแล้ว เชี่ย ไว้สองแล้วด้วยครับพี่ชาย อุ้ยสองชีวิตปะ ไม่ก็สองชีวิตอยู่แล้วอ่ะ
Fight for the dream of Demacia.
รอบหน้า ขอโลก่อน วันออฟ ที่แต่ถ้าฮิตได้ก็ดีนะฮิตฟิตแน่นอนว่ะ โอเคครับ สภาพไม่ต่างเกมไดโน่ที่กูนั่งสุ่มเป็นล้านอะแล้วกูก็ไม่เจออะ ความผิดกูเองอีกแหละไอ้ห่าเกมที่นี่กูไม่เคยมีฝีมือพออยู่แล้วไอ้สัส กูไม่เคยมีฝีมือพอในการเล่นเกมที่นี่อยู่ละ ประเด็นคือกูการันตีกูไม่มี turn อีก turn หนึ่งที่การันตีฟิต ล็อตมาโคกไม่มาเจาะเกาะไม่มีกูแต่ครับ ฮิปฮอตเผื่อฮิตฟิตสามเนี่ยไปละ กูทำมาทั้งหมดเพื่อให้กูโลฮิตฟิต แล้วกูก็ไม่ฮิตครับ กูเริ่มขาดใจแล้วตอนกูแข่งแล้วกูโดนใครสาสาบได้ยังไงวะ ไม่เป็นไรครับแต่เกมนี้ประสบความสำเร็จสำหรับผมแล้ว แต่มันควรจะฮิตฟิตสามผมพูดจริงๆไอ้เหี้ยมันควรจะฮิตฟิตสาม โอ้โหฮิตฮิตฟิตสามครับไอ้เหี้ย